วิศวะ Channel การเดินทาง เก้าพัน Subscribe แล้ว เย้ การเดินทางสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ครับ ตอนนี้ก็เดินทางถึง เก้าพัน Subscribe แล้ว ขึ้นภาพ ปั๊บ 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 เก้าพัน Subscribe แล้วครับพี่น้อง ตบมือ ตบมือครับผม อยากขอบคุณโดเรมอนจัง ขอบคุณยำมาม่า ขอบคุณกรรไกร ขอบคุณตุ๊กตาหมีสองตัวนี้ ขอบคุณแป้ง ขอบคุณนกฮูก ขอบคุณกระปุกออมสินลิง อยากจะขอขอบคุณผ้าเช็ดตัว แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูรายการเรา และหนึ่งหมื่น subscribe นี้ คุณ อ้อยมึนหัวมึนหัวแป๊บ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 มึนหัว คุณอยากได้อะไรครับผมต่อมา หนึ่งหมื่น subscribe จะมีการแจกของรางวัล ซึ่งใครอยากได้อะไร เม้นนะครับ เม้นนะครับว่าอยากได้อะไรเผื่อเอิร์ธจะเอาของสิ่งนั้น มาแจกอ่าหนึ่งหมื่น subscribe นะครับหนึ่งหมื่น subscribe นะครับทนรออีกประมาณสักสองปีนะกว่าจะเข้าหมื่นอ่าไม่นานขนาดนั้นโอเคก็เนี่ยเราไปเจอกันตอนที่ถึงหนึ่งหมื่น subscribe แล้วกันครับ ตอนนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเอิร์ธมาตลอดสองปีกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ เก้าพัน subscribe แล้วจะถึง หนึ่งหมื่น แล้วเฮ้ย โอเคก็งั้น เรารอติดตามตอน หนึ่งหมื่น subscribe นะครับ อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ครับและถ้าเกิดถ้าใครอยากได้อะไรนะครับอยากให้เอิร์ธแจกอะไรในตอน หนึ่งหมื่น subscribe เม้นใต้คลิปนี้เลย เม้นเลยนะโอเคสวัสดีขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ